มีความรู้สึกว่าโอเค ยิ่งอายุเรามากขึ้นแล้วก็สภาพอากาศสภาพสภาวะ
อืม
โลกเราเป็นแบบนี้นะคะ
<laughs> เออใช้ชีวิตยาก
ต้องใส่ใจต้องต้องใส่ใจเรื่องสุขภาพ แล้วก็แน่นอนเรื่องผิวพรรณ
ใช
วันนี้นะคะเกรซมาปรึกษาคุณหมอออยค่ะ
่
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหน้าเกรซนะคะมีปัญหาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีสิวอุดตันเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยค่ะ สิวนะคะเป็นปัญหาหลักของเกรซเลยดีกว่าตอนนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเกรซก็จะมาหาคุณหมอออยนะคะ แล้วก็เรามาดูกันนะคะว่าคุณหมอออยเนี่ยจะให้คำปรึกษา แล้วก็จะแนะนำทรีทเมนต์อะไรให้เกรซบ้างค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ พี่หมอพาสวย
โอเคค่ะ เราก็เข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วน้องเกรซค่ะ เป็นไงบ้างตอนนี้
ค่ะคือตอนนี้มีปัญหาสิวเยอะมากสิวอุดตันเยอะ
อืม
ริ้วรอยเยอะ เพราะว่าผิวแห้งแบบ extra แห้งแล้วเกรซก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายด้วยทีเนี้ยเวลาล้างเครื่องสำอางไปเนี่ยคุณหมอมันไม่ได้มีแค่รองพื้นหรือเครื่องสำอางที่เราแต่งไปติดออกมาอย่างเดียวละ
อ่า อ่า อืม เออ
มันมีฝุ่นติดออกมาด้วยในความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ด้วยหรือเปล่า
เออเออมันมีหลายอย่างความไม่สะอาด
ก็เลยอยากจะมาปรึกษาคุณหมอว่าเออเกรซควรจะทำทรีทเมนต์อะไรได้บ้างที่จะแบบช่วยปัญหาเราอย่างเงี้ย
อืม อ่า โอเค อะไรที่มันขึ้นมาแล้วก็กำจัดออกเนาะ มีสิวก็กดฉีดออกไปให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาจัดการรอยแล้วก็คลามดาวผิวนะคะ
ค่ะ
โดยวันนี้เราใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Smart Laser นะคะช่วยในการจัดการกับผิวปัญหาที่บอกไปเนี่ย
อืม
condition หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือสามารถที่จะใช้ตัวนี้ช่วยได้แถมไม่เจ็บเออ
คือเลเซอร์นี้เนี่ยสำหรับผิวผิวเข้มก็สามารถทำได้เหรอคะคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับทุกสภาพสีผิวเนอะแล้วก็สำหรับปัญหาที่ได้บอกไปไม่ว่าจะเป็นผื่นแพ้ง่ายรอยแดงรอยดำนะคะหรือว่าปัญหาความไม่เรียบเนียนต่างๆเนี่ยจริงๆเราก็คือสามารถทำได้ง่ายๆเพียงแต่ข้อสำคัญที่บอกน้องเกรซไปคือเราต้องการความสม่ำเสมอค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้จะทำอะไรบ้างนะคะทุกคนก็ตามไปติดตามน้องเกรซกันเลย
อ๋อ อือหือ ค่ะแล้ววันนี้นะคะที่ romrawin clinic นะคะคุณหมอนะคะก็แนะนำโปรแกรมนะคะ Smart Laser ค่ะเลเซอร์รอยสิวรอยดำนะคะที่เป็นปัญหาหลักแล้วก็เลเซอร์ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของเป็นสิวที่อุดตันการไม่สม่ำเสมอของสีผิวด้วยค่ะและอีกตัวหนึ่งนะคะก็เป็นโปรแกรมโฟโนนะคะซึ่งจะช่วยนะคะในการบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื้นค่ะสุดท้ายแล้วนะคะก็ตบด้วยมาร์กเลยค่ะเป็นมาร์กอะโลเวรานะคะสัมผัสได้เลยนะคะว่าผิวเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเพราะว่ามาร์กอะโลเวรานะคะเป็นมาร์กที่ค่อนข้างเย็นค่ะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะก็อ่อนโยนนะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีผิวที่แห้งนะคะจะสามารถรู้สึกได้เลยทันทีค่ะว่าผิวเราเนี่ยกระจ่างนะคะแล้วก็ชุ่มชื้นกว่าเดิมมากๆเลยค่ะยังไงก็ลองแวะมาที่รมย์รวินท์คลินิกดูนะคะ